สำบายดีทุกคนยามเช้าๆ
ดำหน้าแล้วเฮ้ย
เพิ่นน่ะ
ดำหน้าแล้วบ่
เอิ้นใส่เขาอีกเดะ เขาเจ้าสิลงจังหัน
อืม
เอิ้นใส่เขาอีกคอยทาง อยากเมือดำบ่ บอกเพิ่นว่าย่างลัดทุ่งเมือกับกฐิน ซักไม้คันเท้า กั้งจ้อง เมื่อยหม้องใดก็นั่ง <laughs> พอดีหัวซักลงไร่นาตายลาว
สิบสี่ต้องให้หน้าไป
นั่งคอยทางพี่น้อง ย่างไปบ่หรือตอดไปอะน่ะ
ย่างมาแต่ตะอีก
โธ่ มาเองติ
มาเอง
โอ้โถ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  เก่งแท้บาดนี้พี่น้อง ย่างมาเอง
มาแต่บ่อนช่วยหมาเขา
อืม มาแต่บ่สวยมาว่าซั้นตื่นมาย่างไปล้างหน้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สาวล้านชาวล้านชาวบลุกเรียกเถื่อไปดี
ตื่นมา โธ่ หัวซักกระเทียมซะเด้อ ได้เห็นได้กินตำแตงดู๋โลด ได้กินข้าวเหนียวดู๋โลด แข็งแรงตึงตั้ง กินข้าวจ้าวกับข้าวต้มแล้วเกือบตายว่าซั้นกู นั่งคอยเขาเจ้าคั่วซี้นพู้นพี่น้องพู้นเดะ
เจ้าบ่ได้เอา
บ่แหล้ว กินดุหลายก็เอาเงินไว้ใช้แนวใหม่แหน่แหละ คันสิบ่มีเงินมันสิบ่มี โดนโดนจั่งกิน มื้อนั้นก็กินแหละ วานนี้ก็กินแหละนำป้าดำ พู้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าคั่วซี้น คั่วเนื้อ ขางัวล้ม ล้มแล้วก็จ้ำคาโคงพู้ ป๊าดโถ เบิ่งดูอีแม่ น้ำลายบ่ได้แตกนำเขาเจ้าบ่
อืม
<laughs> บ่ได้คิดอยากบ่
อืม
หือ อืม
ตับมันนะเขาจะเอาออกมาคุยแจก
อืม
มันแซ่บได้ตับ
อืม หนึ่งในหั้นก็
ตับมันก็พันหน้า
หนึ่งในหั้นก็มีพ่ออียูกิ เพราะว่าพ่อใหญ่พามเพิ่นเข้าหุ้นนำเขาเจ้า
เมื่อกี้นี้เราเห็นเรามาแล้วเราก็กลับไป
อืม แล้วน้ำมันหลาย
แม็กแมมแม็ก
โอ้โห เขาเจ้าสิอั่นเอาขามันห้อยแล้วก็แล่
แมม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 
ยายมังมานั่งคอย เขาเจ้าคั่วเนื้อพี่น้องเอ้ย ล้มงัว ตกพูด ขาย กินแหน่ขายนำ วานนี้อั่น ถางป่าพี่น้องมันรก ปาดใบโพนสังไค
ทางแล้วเอาใบพันใบหวานลงงำหัวหวานคือของเขา
อ่ะ งำมันสิเป็นหยัง
ทานบ่เห็น
หลามันดังหั้นนะ ตัดต้นมะเขียบลงแถวหลุม มัน มันบ่มีหมากทางหลุมน่ะ ทางเทิงน่ะมีอยู่ ปีนี้บ่ดกเนาะแม่
อืม
เราบ่ดกหย่อมละแหย่ม โอ้ยเฮ็ดหยังเด้กินเด้ ตอนเช้านี่ตอนเพลว่าสิอั่นลาบสดปลาข่อใหญ่พี่น้องเอ้ย พอดีแท็กจับเอาตั้งแต่มื้อนั่นแหละ ผัดจับเอาปลาดุกปลาข่อบ่ได้ตื่นมาผาดเห็นปลาข่อใหญ่ลางๆลางๆอยู่ซั่น เอามาค้างไว้ในหม้อสิเอามื้อลาบสดกินตอนเพลแต่ตอนเช้านี่ ย้านบ่มุ้มปิ้งไก่แม่ยายเขียวอยู่สิได้เบื่อปิ้งไก่กับบาดนี้แหละ พี่น้องเอ้ย
สิสาวพันบ่
หือปิ้งสิบสองพันกีบ ปิ้งซาวห้าบาทพี่น้อง ปิ้งไก่ยายเขียว
มันสิเตะไก่แล้วก็บ่จะ
โหคันนี้ก็มาเอานึงอ้าพี่น้องเอ้ย ขี่อัน เขาเอิ้นอะไรวะนิสสันผู้มาเอาซี้นพี่น้อง
คันของเรา
อืม นิสสันเยาวราป๊าดพี่น้องเอ้ยไม่ธรรมดา พออยากกินช้างพู้นล่ะคือ แต่ว่ามันบ่มีขาย <laughs> มันมีแต่เนื้องัว นิสสันเยาวราคันมันล้านสองล้านพู้นบ่นี่เหรอ อีแม่อยากขี่อยู่บ่ บ่อยากขี่อยู่บ่ ถ้าอยากขี่ได้นะเราขายนาทรายก็ได้นะคันนี้นะ <laughs>
ขาย
ขายแล้วสิเอา
ขายหน้าแล้วก็
สิไปเฮ็ดได้ไสบาดนี่ อืมพี่น้องเอ้ยพู้ จกถุงลงแต่รถ อ้าว นั่นฮ้อยๆๆปิดกล้องนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด <laughs> ปิดกล้องนำเกือบบ่ทันเขาเจ้าฮ้ายกันลูกหลาน พู้ขี่อั่นนิสสันเยาวรามากินเนื้อพี่น้องเอ้ย สะออนเขาเจ้า อันนี้เขาขาสวยเนาะพี่น้องมื้อนั้นตั้งแต่ตีสามเนาะแม่ โอ้เขาลุกอยู่พี่น้องเอ้ยผู้อยู่ใกล้ก็บ่ได้นอนนำกันกับเขาเจ้าจะมีหยังเอาโลด <laughs> รถก็เที่ยวอยู่หมดคืนพี่น้องเอ้ย เรานอนอยู่เรือนต่ำน่ะบ่ได้ยินนะที่ที่จริงเขาเที่ยวอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ยินนอนอยู่เรือนต่ำ นอนอยู่เรือนหลังนี้นอนบ่เป็นสุขพี่น้องเอ้ยนอนก็บ่อิ่ม จะว่าอยากฮุบยายมังมาอยู่นาผู้เดียวนี่นะ ป๊าโผโผ ห้อยแล้วก็แหล่เลยพี่น้อง ห้อยแล้วก็แล่น คาต้นละมุด ยายมาก็มานั่งคอยเขาเจ้าบาดหาเฮาสิลงเฮ็ดกินก่อนบาดนี้พี่น้องเฮ็ดกินให้ยายมั่งก่อนอยากแล้วบ่
โอ้ยใครพันยาคือเขาจ้ะ
สิกินตำบักแตงกับหยัง
จ้ะ
อันปิ้งบ่ปลาแดกตัวดำมาเขามาให้ปิ้งลองเบิ่งบ่ฮะ
อืม
กินน้ำแล้วตื่นมาน่ะ
โอ้ยสองเถื่อกินเลย
พู้นพ้นก็มาตกแหน้ำมีอีกแล้วให้ห่านมาวนอาหารเช้ายายมั่งพี่น้องตำแตงปิ้งไก่
ว้าว
ของแซ่บพี่น้องคันฮ้อนแล้วเปิดเด้อพัดลมเด้ออย่ามาประหยัดเด้อเดี๋ยว
มามาพี่น้อง
สิออกซอยข้าวเด้อครึ่งหนึ่งเดือนนี้นะให้เฮาออกเบิดก็บ่ไหวแล้วขนาดเฮาบ่ได้มาอยู่เขายังเสียแพงบ่แพง <laughs> อันนี้เผาเจดำพี่น้องขนาดอันมีแต่แต่อันหยังก็ไผ่แล้วก็ตู้เย็นเขายังเสียเท่าใดก็แม่
พัดลมสองเครื่อง
สามสี่สิบพันซาวสามสิบพันอันนี้เฮามาอยู่นะห้าสิบพันเสียเผื่อเขาซอยเขาดอกครึ่ง
อืมหอน
กินกินข้าวกะสีลงไปล้างหน้าสิเมื่อกับพี่น้องทางหน้าอยากอะไรคือจะอย่ากินเด้อมันมันแม่กินซีนมันกินมันก็กินละหน่อยเนี่ยมันแห่งหมักและเพิ่นน่ะ
แล้วน่าจะ
หมักก็กินบ่หลายดอกดำค่ำบ่เห็นบ่อันปิ้งอันหยังก็ปิ้งหนังหมูน่ะกะสองสามคำฮ้อนก็เสร็จโตให้แม่ใหญ่มาฮอดไร่ฮอดหน้าเลยพี่น้องปั้นข้าวแล้วเลยเนาะว่าในดำไร่นี่แหละพี่น้องดำไร่นี่ขึ้นจากนี้ลงไปหาเจดำเมื่อซื่นหันได้ได้สามได้ห้าได้หกหล่องพี่น้องสาวซุยมาซอยกับเจตวนกะกับพอดีลกบาดนี่พี่น้องเอ้ยจะแม่นเพิ่นงามคักโอ้ยผู้ใดเนาะตกกะนี่บ่ได้มีอะมียุกพี่น้องจ้าเต็มตาอึคือสองตาเนาะไปกันแล้วก็ห้อมเบิดพี่น้องเอ้ยกะก็เลื่อนหน้าบัดนี้คันบ่ได้เอากาหน้าเจดำมาใส่กะสิได้ถากาน้อยเนาะตอนนี้ก็พอลกแล้วพอเฮาดำมาจ้างมานี่ก็หลายมื้อแล้วเนาะจูบน้ำดำคือเก่าพี่น้องดำไปมื้อละหล่องมื้อใดเมื่อยเปื่อยสะขี้คร้านแล้วก็เซาหยุดแต่ว่ายังบ่ได้หยุดถ้าเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องพาแต่ดำนามา <laughs> วานก็ได้ให้หนึ่งมื้อนี้ก็สิได้อยู่ ให้หนึ่งหรือเครื่องให้พี่น้องเอ้ย ลกอากาศเจดำมาวาน บ่บ่อยากเที่ยวแล้วลกละผัดอันแก่สารจักขึ้นมา สิยับยิบกะน้อยใส่บ่ นี่เดี๋ยวยังอยู่สองสี่ยังหกพี่น้องเอ้ย เจ็ดให้นี่ แปดเก้าทั้งตะกร้าแต่บ่ไหลเอาแล้วเนาะ ดูพอกับลูกดำหักกัน ได้พูละซองหนาพี่น้องเอ้ย เพื่อดูดเนาะดูดน้ำเพื่อเต็มเพื่อไทยเพื่อขาดพี่น้องจ้า หากันยังบ่ทันขาดแล้วซ้ำ รอบแรงพุ่นละสิแล้วคือ อ่าจะเป็นแม่นผู้ใดป่านเนาะ จะแม่นว่าให้ยาวพี่น้องผู้ ดำหน้าให้ยาวเนี่ยจะไม่ขี้เงาะซ้อมพ่อเมียดำเนี่ยฮะอยากตีกันผู้แล้ว โอ้แต่ละทงพี่น้องเอ้ยขมุกขมุยเนาะ โอ้ แต่ละทงก็ขมุกขมุย นี่คือดินอยู่ดึกดึก ซาว่าก็เบิดน้ำแล้วหยุดดำเมื่อวานนี่ว่าซั่น ยังบ่หลายเธอก็ยังหาอกหายคือกับเฮาเนาะ เธอก็ดูดดำมาตั้งแต่สิได้เลยเฮาก็ดำน้ำฝนมา แล้วก็ดูดใส่แน่เนาะทางน่ะ ทางนี้ก็ดูดใส่คือกันพี่น้องเอ้ย พังเบิ่งปีนี่สิมานข้าวอยู่บ่พี่น้องเอ้ย สิได้ร้อยสอบอยู่บ่ เพื่อค่าปุ๋ยค่าน้ำมันสิเหลืออยู่เหลือกินอยู่บ่ พี่น้องจ๋า บ่ต้องดำถี่ปานใดดอก บ่เท่านี้กะนะ โอ้ย นึกว่าถ้าว่าสิโลกให้สี่สิบมัดเพราะว่าเอากะกูไปเสยกูโลกได้ซาวกว่ามัด จะแม่อีตวนกับอีดำหีใหม่เขานี่เนาะ เพราะว่ามาเปลี่ยนเอากะเฮาสิโลกกะตัวน่ะหายเพราะว่า มาโลกให้ซาวกว่ามัด กะกูมีแต่มัดใหญ่ๆอีว่ามัดให้ว่านนี่นะ
ไม่ใส่
อ่ะคือ กะกะต้นเด้กะอี ไฮลุ่มนะ กูโลกเมื่อวานนี่นะ อันนี้เขาอีเตี้ยตัวนี้นะกูโลกว่านเขาดอ ป้าพี่น้องบ่แม่นผู้บ่าวทหารบ่อะนะพี่น้อง พูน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  เพราะว่าหน้า พี่น้องทหารนั่นนะพี่น้องสงสัยอยู่เด้ นี่แต่ผู้ใหญ่นี่มีเอื้อยไปหมายเด้เนาะ สองสี่หกแปดสิบคนพี่น้องย่านผู้บ่าวทหารอยู่ เบิ่งเบิ่งขี้ซุ่มให้เบิ่ง ผู้พี่น้องอยู่ในบ้านผู้แคมบ้านเลยเนาะติดกับเฮือนสาวา อีเอื้อยผู้บ่าวทหารอีเอื้อย ป้าสองสี่ หกแปดเก้าสิบคนพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวทหาร โอ้ย กินแล้วบัดคืนท้องเสียบัดนี้ เหลืออยู่หน้าหาหกกล่องพี่น้องเอ้ยค่าน้ำน้ำบาทนี่ กูจะมาขี้ข้านแลนเอากะหน้าอีดำเถอะเด้ อีโลกกะน้อยกูนี่แหละ เก็บภาพบรรยากาศเอาเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมจ๋า ขอบคุณถูกๆกำลังคอมเมนต์คำติชมพี่น้อง ถูกๆคำอวยพรพี่น้องจ๋า ตอนนี้ ผีกำลังสิเข้ากลับพี่น้องจ๋า อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดชมกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อช่องพอดีแท็กช่องเจสายแดกพี่น้องจ๋า ฝนก็คือสิหึงอยู่เนาะ เพราะว่ามันเป็นแปดสองหนพี่น้องมันสิการอยู่ คือมามือ ฝนมามือใดก็มือซืนหรือมื้อวาน หลอกปอกแปกแล้วก็ไปเลย